สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest นะครับ วันนี้ก็จะพามาชม สวนนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ มีเนื้อที่ สองไร่นะครับ นี่ก็จะเป็น ภายในแปลงของที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดกุดแดงนะครับอยู่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ ภายในที่ดินก็จะมี บ้านพักนะครับ อยู่หนึ่งหลัง แล้วก็ รอบๆของแปลงที่ดินเนี่ยก็ ล้อมรั้วนะครับ ในแปลงที่ดินเนี่ยเขาเจ้าของเขาได้ทำการล้อมรั้วลวดหนามนะครับ ไว้ทั้งสี่ด้านแล้ว ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับ ตรง ตรงที่รถจอดก็จะเป็นภูเขานะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยก็จะเป็น สโลปลาดเอียงนะครับ ประมาณ สามสิบ องศานะครับ จาก หน้าถนนนะครับ ลงไปถึงข้างล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับ ที่ เจ้าของเขาได้ปลูกเป็นเพิงพักไว้นะครับ ไว้มาแบบ มา แคมปิ้งปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ภายในแปลงที่ดินนี่ก็จะเป็นด้านหน้าเนี่ยก็จะปลูกทุเรียนไว้นะครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้ ได้ทำการยกโคกนะครับ ปลูกทุเรียนไว้ นะครับ อันนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะครับ แล้วก็เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ บ้านสวนหลังเล็กๆนะครับไว้มาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับอยู่ตำบลชะอมนะครับ ตำบลชะอมเนี่ยจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งที่เป็นฝั่งทางเขาใหญ่นะครับก็อันนั้นก็จะอยู่ที่ตัวตำบลชะอม และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่เอ่อ ฝั่งเซเว่นนะครับ ฝั่งเซเว่นเนี่ยก็คือจะเป็นอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งอ่าจะเป็นจะเป็นถนนนะครับสามตองสองนะครับอ่าฝั่งทางเขาใหญ่แล้วก็เอ่อฝั่งทางฝั่งเซเว่นฝั่งเซเว่นเนี่ยก็คือจะเป็นอ่าที่ดินที่อยู่อ่าเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นภูเขาที่เอ่อสลับซับซ้อนแล้วก็เป็นลูกๆแยกออกมาจากทางฝั่งเขาใหญ่นะครับอ่าเนี่ยเราจะเห็นในแปลงที่ดินเนี่ยนะครับ ก็จะมีแนวเขตชัดเจนนะครับ ล้อมรั้วลวดหนามไว้นะครับเอ่อในพื้นที่เนี่ยก็ปลูกผลไม้นะครับ มีทั้งทุเรียน มีทั้งกระท้อนนะครับ แล้วก็เอ่อมีผลแล้วก็มีไม้ผลไม้ประดับนะครับ นอกจากไม้ผลแล้วก็จะมีไม้ประดับ ไม้ประดับก็มีหลายอย่างนะครับ หลายชนิดเลยก็ไม่ว่าจะเป็นเอ่อจิกก็มีนะครับ จิกเศรษฐี แล้วก็เอ่อที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็นต้น ไม้กฤษณากันนะครับ ไม้กฤษณากันเนี่ยก็จะเป็นไม้หอมที่เขาเอาไปทำ ทำเป็นหัวเชื้อน้ำหอมนะครับ ก็จะมีราคาแพง ในที่ดินแปลงเนี่ยมีไม้กฤษณากันเยอะมากนะครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นไม้กฤษณากันเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีทุเรียนบางส่วนนะครับ ทุเรียนก็เป็นบางส่วน ส่วนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นไม้กฤษณากันเลยนะครับออยู่ก็เยอะมากนะครับ ด้านท้ายของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อนะครับ บ่อน้ำเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็เดือนกุมภานะฮะไม่แห้งก็แสดงว่าที่ดินแปลงเนี่ย มีตาน้ำนะครับ เพราะว่าบ่อหนึ่งบ่อเนี่ยก็มีเนื้อที่ประมาณสักหนึ่งงานนะครับ แต่ แม้หน้าแล้งตอนเนี้ยน้ำก็ยังไม่แห้งเลยนะครับ อันนี้ก็คือต้นกฤษณากันนะครับ ที่อย่างที่บอกไว้ ก็เยอะมากนะครับ เยอะมากในเนื้อที่สองไร่เอ่อแล้วก็มันจะมีที่เกินนะครับ จะมีที่เกินอยู่ประมาณสองงานนะครับ ก็ล้อมรั้วลวดหนามก็ติดเป็นเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับ ล้อมล้อมรั้วลวดหนามไว้หมดแล้วนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยไม่ไกลจากร้านสะดวกซื้อนะครับ ขับรถออกไปจากแปลงที่ดินเนี่ยก็ประมาณสักกิโลครึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งเซเว่นนะครับ แล้วก็ ซี เจ นะครับ แล้วก็มีศูนย์อาหาร นะครับ ใกล้ๆขับออกไปไม่ไกลนะครับ สนใจนัดดูที่ดินนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ icwx สวัสดีครับ